คำอปโลกกฐินองค์ที่หนึ่งแบบธรรมยุต อิดานิโคภันเต อิดังสะปริวารังกฐินะทุสังสังกัสสะกฐินัตถาลาลหะกาเลเยวะอุปนัง อิดิเสจกาเลเอวังอุปปเนนะดุเสนะกฐินัตถาโรวัสสังวุฒานังภิกขุนังภควตาอนุญญาโต เยนะอากังกมนัสสะสังคัสสะปัญจกปิสันติ อนามันตจารโรสมดานะจารโร คณะโภชนังยาวทัตจีวรัง โยจตถจีวรุปโดโสเนสังภวิสติ จตุสุปิเหมันติเกสุมาเสสุจีวรกาโลมหันติกโตภวิสติ อิดานิปนะสังโฆกังคติโนโคกตินัทธารัง อุดาหุนากังคติ